ไม่มีไมค์นะครับ สวัสดีชาว Big Mountain ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว โอเคนะ ไมค์มาแล้วนะครับผม
เมื่อกี้นี้ชื่อเพลงอะไรคะ
เอาเพลงน้องพลอยน้องพลอยไม่รู้เหรอครับ น้องพลอยมาถามพี่ได้ไง
ชื่อเพลง Guard Your Heart นะคะ
Guard Your Heart
แล้วนี่มาทำไมเนี่ย
ก็ พี่ก็มาร้องเพลงกับน้องพลอยนี่แหละไม่ได้มาเต้นอย่างเดียวหรอกนะครับผมแหมพี่นั่งรถมาจากกรุงเทพปวดตูดก็ปวดตูดคิดจะให้มาเต้นแล้วก็เก็บของกับพี่นักดนตรีกลับบ้านเลยหรือไงหรอ
นอกจากพี่ซีดีจะมาแจมเต้นด้วยก็มาร้องด้วยนะ แล้วก็ต้อง
ครับ
มีพี่ๆมิเลเนียมจากวงมิเลเนียมบอยด้วยมา
ถูกต้องแล้ว
มาร้องมาเล่นด้วยกันมาเต้นด้วยกันเนาะก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วย
ถามก่อนเลยว่า วันนี้ Big Mountain ตื่นกันหรือยังครับผม
เมื่อกี้ยังไม่ตื่นเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ขอพูดความในใจนิดนึง เมื่อกี้มองลงไปข้างล่างนี่ เราเต้นกันตะคริวแทบแดกขา มองไปข้างล่าง นึกว่ามาซื้อปลาทูรอกินนะ คือแบบไม่มีใครสนุกไปกับเราเลยเหรอฮะไหนใครอยากมันไปกับเราขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ไหนใครอยากจบกับเราก็ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงสายแดนสายโจ้หน่อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว เราไปสนุก